วันนี้จะมารีวิวบ้านจากละครเรื่องขี้อวด หรืออวดของละครเรื่องอวดของไม่ใช่ขี้อวดนะคะ ก็เดี๋ยวละครเรื่องขี้อวดแล้วเราค่อยมาทำนะคะ เรื่องอวดของนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจากนักแสดงกันเลย ฝั่งนี้นะคะ ก็คือนักแสดง ที่ไม่ได้อยู่ในบ้านก็จะมี มัดเมโร บัตเตอร์ชาย เนเน่นาโนนะคะ ก็เดี๋ยวเรารีวิวตัวนั้นไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะ นี่เป็นที่นอนนะคะ ที่นอนของป๊อกกี้หรือตัวนี้นั่นเอง อันนี้เราไม่เอาไว้นอนนะ อันนี้เป็นที่นอนเหมือนกันแต่เป็นของวาตี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นที่นอนของพ่อกับแม่นะคะ ห้องต่อไปเป็นห้องนี้ค่ะ เป็นห้องเสริมสวยหรือห้องรับแขกก็ได้นะ ก็จะมีกระเป๋า หวีแล้วก็เครื่องตลับนะคะ มีกระเป๋าอีกแล้ว แล้วก็มี ที่กินอาหารก็เป็นสมมติเป็นโอวัลตินนะเย็นนะคะ แล้วก็เค้กของน้องค่ะ ของน้องวาเลตี้ นี่คือป๊อกกี้นะคะ ที่กำลังตรวจดูว่าความสะอาดมันพอโอเคไหม ห้องต่อไป ก็จะเป็นห้องครัวก็จะมีแม่ค่ะ นี่นั่นเป็นแม่นะ ก็ตู้ทำอาหารนะเขาทำอาหารอยู่ อันนี้เป็นอันเล็กนะ แล้วก็โอเคเลย เป็นโต๊ะแล้วก็มีอาหารของไม่โฟกัสเลย เป็นอาหารของป๊อกกี้นะคะ หรือพี่นั่นเอง ต่อมาเป็นห้องเหมือนเดิมนะ ตั้งกล่องก่อน โอเค นี่ก็จะเป็นพ่อนะคะ นี่คืออาหาร ของพ่อ เป็นคุกกี้ต่างๆแล้วก็เป็น นมอะไรของพ่อกับแม่นะคะด้วย เดี๋ยวไปดูห้องน้ำหรือห้องสุดท้ายกันเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้ากลับหัวก็ต้องขอโทษนะ เพราะเราไม่รู้ ตรงนี้ก็คือสร้อยทอง เงียบ ถ้ามีเสียงรบกวนก็คือเสียงข้าวหอมนะคะ บอกให้เงียบๆก็ไม่เงียบนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสร้อยของวาเลตี้นะที่เล่น อันนี้ก็คือ เครื่องแต่งหน้านะคะ ก็เป็น ลิปนะคะ โอ้ย ตรงนี้มันตั้งกล้องไม่ได้เพราะมันเป็นบนตู้ โอเค ตรงนี้นะคะจะเป็นวาเลตี้แต่งหน้าอยู่ค่ะ หรือเช็คหน้านั่นเองจะเป็น เก้าอี้โซฟาแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งไม่ใช่โต๊ะเครื่องแป้ง นี่คือตู้เสื้อผ้า เครื่องซักผ้า ก็อ่างอาบน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทัวร์บ้านให้ช้าๆเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ขอเข้าด้วยค่ะ เข้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย